ผมเห็น จี ที เอ roleplay เขา roleplay เป็นอ่าฮอกวอตส์อะฮอร์รี่พอตเตอร์ รัฐน่าจะมีนะ
ขี่ไม้กวาดเหรอ
เออแล้วไม้กวาดก็ทำเป็นฮอ
ไปกลับบ้าน
เพื่อ บินบินหอขึ้นไปแล้วก็โดดลงจากหอเพื่อมาตบมือกับผมเนี่ยนะ
ขึ้นไปเถอะ โอ้ย